กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญพร โจพารวย และเอฟซีโจพารวยสู่ผู้ทุกคน โจลาวก็ขยัน หาโชคหาชัยมาให้ญาติโยม ให้พอได้ยิ้มได้หัว พอได้กินได้ทาน เพิ่นว่า เงินอันนี้มันเป็นเงินเทวดา ได้หลายบุญ เพราะว่าเป็นเงินบุญกุศลเฮาแต่ชาติก่อน บ่แม่นเงินการพนัน อันนี้เป็นเงินการเสี่ยงโชคบุญเจ้าของ บุญผลทานแต่ปางก่อน ถ้าบ่มีบุญผลทานแต่ปางก่อน เห็นเขาอยากถืกก็ถืก นำเขาบ่ได้ สิเอาได้คือกันน่ะมันบ่แม่น ดวงบ่คือกัน บางคนก็ซื้อจั่งใดก็บ่ถืก บางคนซื้อเดาไปก็ถืก เพราะบุญผลทานของผู้นั้น โชคของผู้นั้น ดวงผู้นั้น เพิ่นว่าบ่คือกัน มื้อนี้วันจันทร์ เป็นวันเสน่ห์ เป็นวันมีภัย วันเสน่ห์เพิ่นว่าคนเกิดวันจันทร์ค้าขายง่ายมือดี ขายขนมข้าวต้ม ขายหยังก็ตาม แต่ว่าเป็นวันเคียชา ขุนโปงไส้บ่แล่น อันเป็นผู้หญิงซั่วที่แต่งตัวแล้ว เขาไปฮอดห้อยฮ้านน่ะ เพิ่นว่า อันนี้มันเป็นนำวัน <coughs> ก็มันก็เป็นของธรรมดา คือจันทร์นี่ตกทาง คันของเสือโบราณเพิ่นว่ามันตกเหี่ยนำทาง อังคารนี่มันตกไฟ คันของเสียบ่ได้คืน มันได้คืนก็มี จะไปเชื่อโลดก็บ่แม่น วันพุธตกบ้าน เพิ่นว่างัวควายเสียสิไปนำเอา ต้องไปบ้านนั้นบ้านนี้ อยู่บ้าน พฤหัสตกป่า งัวควายเสียแต่ก่อนเพิ่นว่าอยู่นำป่า ศุกร์ตกที่นอน คันแม่นสร้อยมันเสีย เนี่ย แหวนเสีย เงินทองเสีย มันตกอยู่ที่นอน ลืม เพราะว่านี่เขาเจ้าว่า เสาร์ตกน้ำ คันงัวควายเสียไปหานำหนองน้ำเด้อ เพราะว่า อันนี้มัน 7 วัน อาทิตย์ตกขุม เพิ่นว่าขุดสร้างบ่ดี มันคนสิตก โบราณเพิ่นว่าไปว่า วันอาทิตย์จิตใจมักง่าย ทำคุณคนบ่ขึ้น วันจันทร์เป็นวันเสน่ห์ วันมีภัย ชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาใส่ วันอังคาร เวลาโมโหครึ่งผีครึ่งคน ผู้ใดเป็นผู้ชายให้เปิดร้านซ่อม ช่างซ่อมนี่ไปได้ วันพุธสุดลำพันพิธีพิถัน ชอบเย็บปักถักร้อยดี ฝีมือ ทำเย็บเสื้อผ้าจังซี้ มันว่า วันพุธสุดลำพันพิธีวิธาน วันพฤหัส เป็นว่าเป็นวันคู่ เป็นวันที่ดีวันศุกร์เป็นวันสนุก เที่ยวสนุกกินสนุกเล่นเป็นว่าตามวันดอกว่า วันเสาร์คบคนดีต่อหน้ารับหลังเขานินทา อันนี้ก็เว้าเรื่อง ความฝันแต่ว่าให้จัว เซินญาติโจว่าให้ญาติโยมฟังก่อนเด้อวันนี้เด้อ
จ้ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่
เอาเซินญาติโจว่า
กราบขอบพระคุณค่ะปู่ แนวทางความฝันเนาะค่ะปู่เนาะแต่ว่าลงไปคลิปนึงแล้วล่ะจ้ะอันนี้คลิปนึงที่
จ้า
เลข ดับบนไปกลับดับล่างไปกลับก็ลงไปแล้วอันนี้ฝันตั้งแต่มื้อวันใดคือปู่มื้อวานนี่เนาะที่ลงคลิปไปเนาะ
ว่าน
จ้ะ เมื่อวานตรงกับวันที่27เนาะค่ะวันนี้28เช้าวัน เลขลาวพัฒนาเพิ่นออกรอบแรกเนาะ ก็วิ่ง7กับ8วิ่ง7กับ8เนี่ย73 72 74 75นี่ฝันอีหยังคือปู่เฮ้ออันนี้ ฝันว่าจังใดก็ค่ะ
ฝันเห็น ไอ้รถมอไซค์เสียเลขสูตรมันวิ่ง7กับ8เลขสูตร
อ๋อเพิ่นถามอยู่ว่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อีหยังในคอมเมนต์น่ะ
บ่รู้เขาเจ้าว่า บ่ทันได้ไปเบิ่งบ่น่ะถามยายนาว่าไปถามเบิ่งให้เด้อว่าซั่นดอก
บ่
ว่ารถคันเก่ามันขี่ไปทงไปทางรถคันใหญ่น่ะมันลูกมันเอาไปเมืองสารคามไปอยู่พุ่นแต่ว่ารถก็เรียกว่ารถคันเก่า เขาเลยจำบ่ได้ว่าซั่น
รถคันเก่าติ
ก็ฝันว่ามันขี่แบบรถเก่าสมัยเก่านั่นแหมรถคันสีดำๆมันบ่มีดอก
จ้ะ ก็สิบ่2ล้อก็สิบ่20
คันเก่ามันสีน้ำเงิน
เนาะ อันนี้ก็
อันนี้ก็เลยว่า0220ท่านแล้วคันมันนั่นก็มันออกเลขใหญ่เท่าละ
เนาะ ก็ลองเอาไปเบิ่งเนาะจ้ะ อ่ะ
จ้าแต่ว่ามั่นใจในเลขใหญ่
บัดนี้เมื่อคืนนี่ฝัน บ่ ฝันเลขใหญ่เนาะ520เนาะค่ะปู่เนาะที่จับใหม่3ตัว
จ้า
เอาลองเอาไปจับเบิ่งนะมื้อนี้บ่แน่นี่คันออก520 3ตัวนี่โห เนาะค่ะปู่เนาะ ก็ว่าไป
ก็เป็นบุญไผบุญมั่นแล้วอันนี้ก็ได้
เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ
แนวทางซื่อๆดอก
เอาปู่ฝันไหมล่ะบ่จ้ะปู่
ฝันอยู่ฝันว่า เห็นแต่ผู้หญิงคือกันน่ะ บัดนี้ อันนี้ผู้หญิงว่าเอ้ามันคือบ่มานำหมู่ ว่าเขาไปนอก เขาไปเที่ยวนอกอยู่มื้อเดียวก็กลับมาดอกพะนะ ก็เลยเสด็จ
อืม
ผู้หญิงมันลูกยายแก้วนั่นน่ะลูกหลานเรา
อืม
ลูกหลาลูกสุดท้องเราไปอยู่ลพบุรี
เพิ่นอายุเท่าไหร่ปู่
พ.ศ. 36
เกิด2536บ่จ้ะ
แมน32ปี33ย่าง
ฝันเมื่อคืนนี่ติฝันเห็น เพิ่นเกิดพ.ศ.
แมนฝันเมื่อคืนนี่ละ
2536เนาะอายุเท่าไหร่ก็ปู่32บ่
เออ 32 32มันเกิดเดือนเมษามันก็เต็มแล้ว
32
มันย่าง 33 ก็มาจากเดือนน่ะ
เนาะ 32 33 เนาะ พ.ศ. เกิดก็คือ พ.ศ. 2536 เนาะค่ะปู่
แม่น
พ.ศ. เกิด 2536
36
อยู่ดีๆ ก็ไปฝันเห็นนะ
จังหวะไปฝันเกี่ยวเขาว่าซั่นเนาะ
ผู้หญิง ผู้หญิงก็นำสี่อยู่ดิ
ว่าเจ้าของ ยิ่งสี่แล้ว คันว่าไปเที่ยวนอก มันสิสี่ดูแท้ สี่เขามาจักงวดแล้วนี่
มันก็บ่ทันได้สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ ปีนี้อยู่ มันสิสี่เบิดเดือนแล้วล่ะค่ะ
เลยว่าคันมื้อนี้ก็มัน 4114 เท่าละตัวเพิ่ม
มี 32 33 กับ 36 กับ 4114 บ่จ้ะปู่
แม่น 4114
กันเพิ่มมาเนาะ เอา 41 นำแน่เด้อ เอฟซี เพราะว่ามื้อนี้ฝันเห็นผู้หญิงเนาะ หนึ่งคน นี่ 41 นาวาบอกตัวใดกว่าค่ะปู่
นาวาว่า 2 2 3 4 เว้าไปตามภาษาน่ะ
นาวาบอก 2 2 กับ 3 บ่จ้ะ
แม่น
เพราะว่าเห็นปู่ถ่ายวิดีโอมา เห็นบอกเว้า 2 กับ 3
เออ ว่าสิรอโจถามเอาซั่นนี่
<laughs> ให้โจคุยดิ
ผู้มักย่อง ผู้อยากมักย่องน่ะ คนมักย่อง
มันโจคุย มันบอกอยู่เด้เนาะปู่เนาะ
เออ คันย่องนี่บอกอยู่ แต่ว่าคันบ่มัก คันฮ้ายก็ไม่ทางดังเลยดิ
<laughs> เดี๋ยวอันมื้อนั้นก็บอกอยู่ มื้อนั้นบอก 9 9 ก็มาอยู่เนาะจ้ะ
เออ ก็บอก 0 เด้
เขียนใส่ในแผ่นเดียวกันเด้อค่ะ เอฟซี เพราะว่าเดี๋ยวสิว่าหลายแผ่นหลายชุด เดี๋ยวสิบ่เห็นเนาะ ใส่ใบในกระดาษแผ่นเดียวกัน เดี๋ยวมื้อหน้าต้องเผื่อกระดาษ อันนี้เพิ่งถามได้นาวาเนาะ เพิ่งถามน้องนาวา อย่าว่าเลขหลายตัวเนาะค่ะ เพราะว่าชอบก็เอา บ่ชอบก็บ่ว่ากัน ปู่ตัดให้เนาะค่ะ ที่ปู่ฝันนี่ล่ะ วิ่ง 7 กับ 8 นะ ฝันแรก
จ้ะ
อันนี้เลข 520 เนี่ยคือเลขไอ้อิหยังค่ะปู่
ฝัน เลขฝัน
ฝันเนาะค่ะ จับมาจากความฝัน
แต่ว่าเลข 7 กับ 8 นี่มันเลขคำนวณ
อ๋อ ให้เป็นเลขวิ่งเนาะจ้ะ เป็นเลขวิ่ง
วิ่ง เออ แต่ว่าความฝันนี่วิ่ง 5
ความฝันนี่วิ่ง 5
เห็นผู้ชายสามคนนี่
อ๋อ
ผู้ชายลักรถสองคน 5225 5335 นั่นแหละ
แต่ว่าอันมันก็สิหลายโตโพดบ่
มันสิหลายโตก็ลงไปแล้วเด้
มี 7 กับ 8 เนาะจ้ะ ความฝันนี่ให้วิ่ง 5 บ่จ้ะ
เลขคำนวณ
จ้ะ
เออ
อีก 5 ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เลขความฝัน
จ้ะ
เลขความฝันให้วิ่ง 5 คัน 785 นี่มักตัวใดค่ะปู่ เน้นให้เพิ่นแหน่
785
จ้ะ
ก็มัก 7557 นี่ละ
หมายถึงว่าเลขวิ่งแม่นบ่
เออ เลขวิ่ง
มัก 7 กับ 5 แม่นบ่
แม่น
มัก 7 กับ 5 เนาะ หรือมื้อนี้สิมี 8 บ่เนาะ บ่แน่
ก็บ่แน่ เลขเอาแน่นอน บ่ได้เลขลาว
อาจสิออก 28 ก็ได้ในมื้อนี้
บ่แน่นอน
นะ เลขวิ่งเนาะค่ะ มี
แล้วแต่เขาสิเฮ็ดออก
น้องนาวาให้ 2 กับ 3 เนาะค่ะ มื้อนี้ เอฟซี
แม่น
ไปถาม ตัวที่ถามได้กันทั้งวิ่งทั้งแล่นเนาะ
แล่น
คันบ่ถืกใจก็บ่ให้ เลขวิ่งมี 7 เนาะค่ะ 785 เนาะค่ะ มื้อนี้ ฝันมื้อแรก คำนวณเนาะค่ะ 7 กับ 8 เป็นเลขคำนวณ ให้ 7 บัดนี้เลขความฝันให้เลขวิ่ง 5 เนาะค่ะ จับ แม่น สามตัวมี 520 เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์ผู้ชายอันขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วไปเสี่ยงเนาะค่ะปู่
เสี่ยงป่าเข้าติ มัน 29 ตัวนี้
ป่าเข้าติ
เออ ในป่าเข้า เขากำลังถอก เขามันเป็นเก้าเด้
ก็สิมี 73 เนาะค่ะ ที่ปู่จำมา 73 72 74 75 53 52 54 42 แล้วก็ 41 นี่คือเลขมาเพิ่มวันนี้เนาะ ที่ฝันเห็น
แม่น ฝันเห็น
ลูกหลาน
ผู้หญิงไปนอก
จ้ะ ฝันเห็นผู้หญิงไปนอก ผู้หญิงหนึ่งคนกับ 41 จังซี่นะ
จ้ะ
เพิ่นอายุ 32 ย่าง 33 เกิด พ.ศ. 2536 เนาะ ที่ปู่ให้ก็มี เดี๋ยวนะคะ 73 72 74 75 53 52 54 42 แล้วก็ 9220 เนาะค่ะ
จ้ะ
อันนี้ค่ะ แล้วก็เลขดับบนไปกลับ 96 69 93 39 94 49 ดับล่างไปกลับ 09 90 98 89 97 79 นะคะ อันนี้คือมาย้ำความฝันแล้วก็มาเพิ่ม มีอยู่สามตัวเนาะค่ะ
จ้ะ
สามตัวมี 32 33 พ.ศ. นำ 36 อันหนึ่งเนาะ แล้วก็ 41 เนาะจ้ะ สี่ตัว แล้วก็เลขวิ่งมีเพิ่ม 5 มาตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็น้องนาวาบอก 2 กับ 3 เนาะค่ะ ถามน้อง ตรงกับสูตรด้วยค่ะปู่ เลขสูตรมี 2 มี 1 มี 4 มี 3 เนาะ นาวาบอก 2 กับ 3 เป็นเลขวิ่งได้อยู่เนาะจ้ะ
จ้ะ
เนี่ย อันนี้ก็แนวทาง เป็นแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ลาวพัฒนาข้ามโขงเย็นนี้เนาะ ผู้ใดชื่นชอบความฝันของปู่ ผู้ใดจับได้ บางคนนี่เพิ่นเอาเป็น เพิ่นจับได้อันนี้ค่ะปู่ เพิ่นน่ะ
จ้ะ
ตีจากความฝัน แต่ว่าทะเบียนมอเตอร์ไซค์นี่บ่หาบ่ทันได้อยู่แม่นบ่
บ่
เสี่ยงป่าเข้า เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาถามอยู่ว่าทะเบียนนี้อันไหน เพิ่นว่าทะเบียนเด้ คือบ่บอกเพิ่นแน่เพิ่นว่า
บ่ทันฮู้อยู่
เอา บัดนี้ก็
บ่ทันรู้
ค่ะปู่ให้เพิ่นมีโชคมีลาภแน่ค่ะปู่มื้อแลง
จ้า เด้อญาติโยม FC รายการ ของโจ พารวย ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขผู้ทุกคนเด้ออย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าหนาว พากันปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนาโลดเด้อ ผู้ใดเสี่ยงโชคก็ให้ได้สมความปรารถนา เทวบุตรเทวดาอุที่มีศีลธรรมประจำใจสุขใสโลดตัวใดสิออก ให้ได้กินได้ทานได้ สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารพุละสร้างกำแพงประตูโขงสร้างกฐินประปา ซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดเก้าวัดพุ้นเด้อ จังสิมีโชคมีชัยจังสิมี กินมีทานเด้ถ้าบ่ถืกบ่มีกินมีทาน ขอแม่นางธรณีผู้รับน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ผู้มีบุญคุณยิ่งใหญ่หลวง เทวบุตรเทวดาที่มีศีลธรรมประจำใจจงจูงใส่โตมันสิออกโลดเด้อ ให้ญาติโยมได้กินได้ทานให้ได้ เงินได้ทองหลั่งไหลเข้มาจะได้ขาดมือขาดเว้นสุขผู้ทุกคนเด้อสาธุ
ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็ถ้าถูกใจแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจ พารวยน้ำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดเนาะไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ